เครดิต 1000 รับได้ทุกคนที่ BKK999 ง่ายๆแอดไลน์ @BKK999TH คลิกลิงก์ได้เลย
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวเชลซีเราเริ่มต้นกันที่ ห้ามกะพริบตาแอตเลติโกมาดริดเสนอซาอูให้กับเชลซีก่อนปิดตลาดอาจมีบิ๊กดีลเกิดขึ้นก่อนตลาดวายนะครับเมื่อล่าสุดทีมตาหมีเสนอซาอูยีเกตให้กับสิงห์บลูพิจารณาแอตเลติโกมาดริดเสนอซาอูยีเกตกองกลางลูกหม้อของทีมให้กับเชลซีพิจารณาก่อนตลาดปิดตัวลงในสัปดาห์หน้าตามการรายงานจากโกประเทศไทยโดยมิดฟิลด์ในวัย 26 ปีเสียตำแหน่งตัวจริงภายในทีมตาหมีไปตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วและถูกมองว่ากลายเป็นส่วนเกินของทีมในฤดูกาลนี้แม้ว่าเขาจะได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงตลอด 2 เกมแรกแต่ปัจจุบันดาวเตะชาวสเปนรับค่าจ้างอยู่ปีละ 7 ล้านยูโรอารุงมาดริดจึงพยายามหาช่องทางปล่อยตัวเขาเนื่องจากต้องการกันงบเอาไว้เซ็นสัญญากับมัตเตอุสกุนยาดาวยิงของเฮร์ธาเบอร์ลินที่ใกล้จะบรรลุข้อตกลงกันได้แล้วล่าสุดตาหมีจึงเสนอตัวซาอูยิเกตให้กับสิงห์บลูเชลซีพิจารณาซึ่งยอดทีมจากอังกฤษก็สนใจที่จะยืมตัวนักเตะมาใช้งานก่อนหนึ่งฤดูกาลพร้อมกับรับผิดชอบค่าเหนื่อยทั้งหมดให้อย่างไรก็ตามเชลซีอาจจะจำเป็นต้องปล่อยนักเตะอย่างรูเบน ลอฟสตาร์ชีตนาธานเอ็มบาดู ลอสบาร์คลีย์และดานนี่ดิงวอเตอร์ออกจากทีมไปเสียก่อนซึ่งต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองสโมสรจะสามารถตกลงกันได้หรือไม่ เจมี่ กาลเกอร์เปิดเผย Liverpool มีสูตรรับมือกับลูกากูในเกมบิ๊กแมตช์สุดสัปดาห์นี้เจมี่ กาลเกอร์ตำนานกองหลังของ Liverpool แสดงความคิดเห็นอย่างเชื่อมั่นว่าทีมรักของเขามีสูตรเด็ดรับมือกับโรเมลู ลูกากูดาวยิงขั้นเทพในเกมบิ๊กแมตช์เชลซีปะทะ Liverpool ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ผมมั่นใจว่า Liverpool จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงสไตล์การเล่นของตัวเองเพื่อรับมือกับลูกากูและเชลซีในบิ๊กแมตช์สุดสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนพวกเขาจะเดินเกมตามถนัดของตัวเองโดยไม่ไปสนอะไรทั้งนั้นเจมี่ กาลเกอร์กล่าวกับสกายสปอร์ตเหตุผลสำคัญก็คือพวกเขามีกองหลังที่ไว้ใจได้อย่างเวอร์กิล ฟานไดส์ลงประจำการอยู่แล้วทั้งคนนะครับซึ่งเรื่องดวลตัวต่อตัวกับฝ่ายตรงข้ามก็มีเป็น2รองใครในใต้ล่าอย่างแน่นอนและผมเชื่อมั่นว่าจะจัดการกับลูกากูได้อย่างอยู่หมัดเกมใหญ่ๆที่มีเดิมพันสูงแบบนี้ Liverpool จำเป็นจะต้องลงแข่งด้วยความกล้าหาญเจอร์เก้น คล็อปเองก็ต้องกล้าตัดสินใจกล้าคิดกล้าทำเพราะตัวเองก็มีกลุ่มนักเตะที่เก่งมากเพียงพออยู่แล้วอยู่ในมือยังไงล่ะการดวลกันระหว่างฟานไดค์กับลูกากูจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากที่สุดไม่มีใครรู้ล่วงหน้าหรอกนะครับว่าฝ่ายไหนจะชนะหรือเพลี่ยงพล้ำก่อนแต่ที่แน่ๆ Liverpool ของผมจะเดินหน้าขึงเกมรุกเข้าใส่เหมือนเดิมอย่างแน่นอนผมไม่ได้พูดจาดูถูกลูกากูเลยนะเพราะยังไงเขาก็เป็นกองหน้าระดับท็อปที่เคยผ่านเกมพรีเมียร์ลีกมาแล้วโชกโชนแต่ที่เขาโชว์ฟอร์มดีแบบเวอร์ในเกมนัดล่าสุดก็เพราะอาร์เซนอลเละเทะเองด้วยส่วนหนึ่งซึ่งก็ต้องมาวัดกันอีกทีว่าพอเจอ Liverpool แล้วจะเทพเหมือนเดิมหรือเปล่า แฟนเชลซีรุมถล่มทวิตเตอร์เจ้าหนูสโลบาหลังจากออกปากชมดีแคนไรซ์ลงทวิตเตอร์เทรโวสโลบานะครับลบโพสต์ทวิตเตอร์ที่เขาพิมพ์ข้อความชื่นชมดีแคนไรซ์หลังจากที่แฟนเชลซีจำนวนมากรุมเข้าไปต่อว่าอย่างดุเดือดหลังชัยชนะ 4-1 ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเหนือเลสเตอร์ซิตี้ในค่ำคืนวันจันทร์ดีแคนไรซ์ได้โพสต์ข้อความยกยอปอปั้นเพื่อนร่วมทีมของเขาลงโลกโซเชียลมีเดียโดยโซโลบาก็ถือโอกาสรีทวิตข้อความของเขาพร้อมกับชื่นชมว่าเป็นสุดยอดแข้งอย่างไรก็ตามแฟนบอลเชลซีบางคนไม่พอใจกับทวิตของสโลบาเนื่องจากชัยชนะของกุนคอนนั้นหมายความว่าทีมของโทมัส ทูเคิลจะร่วงลงมาจากการเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกไปโดยปริยายอย่างไรก็ตามสิ่งที่หลายๆคนอาจจะลืมนึกไปก็คือการที่เขาทั้งสองคนเป็นเพื่อนร่วมทีมกันมาก่อนในอะคาเดมี่ของเชลซีเช่นเดียวกับเมสันเมาส์นะครับและนี่คือบางความเห็นจากแฟนๆสิงห์บลูที่มีต่อปะการังในวัย 22 ปีรายนี้ปล่อยเขาออกจากทีมไปเลยออกจากสโมสรข้าไปซะหมดเวลาของเองแล้ว นี่คือสรุปข่าวเชลซีนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 25 สิงหาคมนะครับ